หมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ริมทุ่งนาที่ทอดตัวยาวไปจนสุดลูกหูลูกตา บ้านไม้สีน้ำตาลกระจัดกระจายตามเลินเล็กๆ ทางเดินดินพาเสียงฝีเท้าผ่านไปมา และทุกเช้า แสงแดดอ่อนๆ จะตกลงมาเป็นแถบทองบนแปลงผักและหลังคาสังกะสี ในบ้านหลังหนึ่งที่มีชานไม้แคบๆ ชายหญิงสองคน ซึ่งทุกคนในหมู่บ้านเรียกกันว่า ลุงกับป้า ชื่อจริงของพวกเขาไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่พวกเขาทำ ลุงกับป้าตื่นเช้าด้วยเสียงไก่ขัน ปลูกผัก เลี้ยงไก่ และออกดูแลสวนเล็กๆ ที่ให้ทั้งผักสดและรอยยิ้มแก่คนที่แวะมาเยี่ยมเสมอ ไม่กี่ปีที่ผ่านมา หมู่บ้านนี้เจอเรื่องราวมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือน้ำใจของลุงกับป้า ใครมาขอข้าวสักกำหรือนมสักกล่อง ก็ไม่เคยถูกปฏิเสธ วันหนึ่ง เด็กน้อยคนหนึ่งมาที่บ้าน มือสั่นด้วยความกลัว พ่อของเด็กต้องไปทำงานไกลและเหลือเงินน้อย คราบกังวลบนหน้าพ่อทำให้เด็กคนนั้นมาหาลุงกับป้า ขอผักหน่อยได้ไหมคะ เด็กคนนั้นพูดด้วยเสียงเบา ป้าหัวเราะแล้วยื่นผักจากสวนสองกำให้ บอกให้เอาไปทำกับข้าว อย่าเกรงใจ มือเรียวของป้าลูบหัวเด็ก แล้วพูดว่า เอาไปนะลูก ของกินไม่ควรเก็บไว้คนเดียว ก่อนเด็กจะจากไป ลุงกับป้ายิ้มกันทั้งคู่ พวกเขาไม่ต้องการให้ใครรู้สึกอดอยาก ไม่ได้มีเฉพาะเด็กเท่านั้นที่เคยได้รับน้ำใจ คนชราที่เข้าใจว่าตนเองไม่มีแรงทำงานอีกต่อไป ก็เคยได้รับผ้าห่มในคืนหนาว และคนงานที่ล้มเจ็บกลางทุ่ง ได้เจอการช่วยเหลือเมื่อพรรคพวกไม่ได้อยู่ใกล้ๆ ความใจดีของลุงกับป้า ไม่ใช่การให้ที่ฟุ่มเฟือย พวกเขามีความประณีต พิจารณาว่าจะให้สิ่งใดอย่างไรให้เกิดประโยชน์ที่สุด บางครั้ง เขาให้ความรู้ ให้เมล็ดพันธุ์ แนะนำวิธีทำนา ให้ความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ที่ยืนยาวกว่าอาหารจานเดียว แม้ชีวิตจะไม่ร่ำรวย แต่บ้านของลุงกับป้ากลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงนกร้อง และคนที่เข้ามาขอคำปรึกษาเสมอ ทุกคนรู้ว่าเมื่อยามยาก พวกเขาจะเจอสองหัวใจที่พร้อมให้ แม้ไม่ได้ถามหาสิ่งตอบแทน และเช่นเดียวกับเมล็ดพันธุ์ที่ถูกหว่านลงในดิน น้ำใจถูกหว่านลงในหัวใจของคนรอบข้าง เงียบๆ แต่ทรงพลัง มันเติบโตเป็นความไว้วางใจ เป็นเสียงคอยเรียกหาเมื่อมีใครต้องการ และเป็นโครงข่ายเล็กๆ ที่หมู่บ้านอาศัยได้ เมื่อเวลามืดมนจะมาถึง
เวลาผ่านไป เมื่อฤดูเก็บเกี่ยวยังคงหมุนเวียน ก็มีเรื่องให้คนต้องร้องขอมากขึ้น คนจน คนเจ็บ และคนที่สูญเสียรายได้ ฤดูหนึ่งมีหญิงสาวชื่อเหมย แม่ของลูกสองที่สามีต้องไปทำงานต่างจังหวัด เหมยมาหาลุงกับป้าในวันที่น่าจริงจังกว่าทุกครั้ง ป้า ถ้าป้าไม่ว่าอะไร ช่วยรับลูกฉันไว้อยู่ด้วยสักคืนได้ไหมคะ ฉันต้องไปทำงานด่วนในตัวเมือง เหมยถามด้วยเสียงที่แทบจะกลั้นน้ำตา ป้าไม่รังเกียจคำขอใดๆ เธอยื่นมือจับมือเหมยแน่นและพูดว่า ไม่ต้องกลัวนะ เราเป็นชุมชน เด็กเป็นของทุกคนในหมู่บ้าน เด็กๆถูกดูแลอย่างดีในคืนที่เหมยจากไป ทุกคนช่วยกัน เช้าพรุ่งนี้เหมยกลับมาด้วยรอยยิ้ม และเงินเล็กน้อยที่เพียงพอให้เธอผ่านคืนหนึ่ง การให้ในแบบนี้ไม่ได้ทำให้ลุงกับป้ารวยขึ้น แต่ทำให้พวกเขารู้สึกอิ่มเอม เพราะการที่คนได้ยืนได้ต่อไป คือรางวัลที่มีค่ากว่าเงินทอง วันหนึ่งมีชายแก่คนหนึ่งเดินเข้ามาด้วยรองเท้าขาด เขาพูดว่า ผมเคยมีบ้าน แต่ทุกอย่างหายไปในไฟ ลุงกับป้าร่วมแรงร่วมใจกันให้ที่พักชั่วคราว ให้ผ้าห่ม และจัดงานเล็กๆ ในหมู่บ้านเพื่อรวบรวมสิ่งของช่วยเหลือชายคนนั้น ทุกคนมาร่วมด้วยใจ เพราะน้ำใจถูกส่งต่อจนกลายเป็นธรรมเนียมของหมู่บ้าน เรื่องราวแบบนี้เล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้นเรื่อยๆ ของที่ให้ไปบางส่วนกลายเป็นเรื่องเล็ก แต่บางส่วนกลับเป็นเมล็ดที่งอก กลายเป็นชีวิตที่สามารถเดินต่อได้ และผู้ที่เคยรับกลับสัญญาว่าจะไม่ลืม เมื่อถึงโอกาสเขาจะคืนให้หรือแบ่งปันต่อไป สิ่งที่หมู่บ้านไม่รู้ในตอนนั้น คือเมล็ดพันธุ์ของน้ำใจที่พวกเขาหว่าน จะงอกงามในวิถีที่ไม่คาดคิด และเมื่อฤดูแห่งการทดสอบมาถึง ผลของการให้เหล่านั้นจะค่อยๆ ปรากฏ
ฤดูฝนปีนั้นมาถึง เมล็ดพันธุ์ที่หว่านไว้ กลับต้องเผชิญกับท้องฟ้าที่ไม่เป็นใจ ฝนตกจนน้ำท่วมทุ่ง นาข้าวบางแปลงเน่าเสียจากน้ำท่วม พืชผักที่ป้าตั้งใจดูแลเพื่อแบ่งปันบางส่วน ก็ล้มตายลงจนดูแห้งเหี่ยว ทั้งหมู่บ้านต้องเผชิญกับความจริงที่ว่า บางครั้ง น้ำใจเดียวอาจไม่พอสำหรับวันที่โลกไม่เป็นใจ เช้าหนึ่งหลังฝน พื้นดินยังชุ่มอยู่ กลิ่นดินเปียกลอยขึ้นมาประทัดจมูก ลุงกับป้านั่งกันบนชาน มีความเงียบที่ไม่ใช่ความสุข แต่เป็นความคิดกังวลร่วมกัน เราให้ไปมากแล้ว จนบางครั้งเราแทบไม่เหลืออะไร ป้าพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่ในนั้นมีความหนักแน่น ชาวบ้านเริ่มกระซิบกัน มีคนพูดว่า ถ้าพวกเขาไม่เก็บไว้ เราจะล้มกันหมด แต่ก็ยังมีบางคนที่ยังมองเห็นแสง คนที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากลุงกับป้า เขากลับมาช่วยเก็บข้าว เคลียร์คันนา ซ่อมฝาบ้านให้ชั่วคราว พวกเขาพยายามคืนสิ่งที่เคยได้รับ เพราะความเมตตาในวันที่ผ่านมาไม่ใช่เพียงความอ่อนโยนเท่านั้น แต่มันวางรากฐานของความผูกพัน ในวันที่มืดมนที่สุด ป้าเดินไปพบเพื่อนบ้านที่แก่ชราที่สุดในหมู่บ้าน มือนุ่มของป้าจับมือคนแก่ไว้แล้วเอ่ยว่า เราอาจไม่รวย แต่เรามีกันและกัน คำเหล่านั้นไม่ใช่คำปลอบใจเปล่าๆ แต่กลายเป็นแรงผลักดันให้ชาวบ้านรวมตัวกัน จัดเวรเฝ้าผลผลิต ช่วยกันซ่อมคันนา และสร้างคอกชั่วคราวให้สัตว์ ความท้าทายไม่ได้ลดลงในวันเดียว แต่การรวมมือกันเริ่มทำให้หมู่บ้านมีพลังอีกครั้ง เมล็ดพันธุ์แห่งน้ำใจถูกคอยรดน้ำด้วยการกระทำจริงจัง และจากความยากลำบากนั้นเอง ผู้คนเริ่มจำได้ว่า การให้ไม่ใช่แค่การมอบสิ่งของ แต่คือการปลูกความสามารถให้ยืนได้ของกันและกัน
ความยากลำบากเปลี่ยนรูปแบบมาทีละน้อย เดือนต่อมาเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น ไฟไหม้กลางคืนหนึ่งคราวเก็บเกี่ยว ใต้ถุนบ้านของลุงกับป้าฉีกเป็นเถ้าถ่าน ผู้คนช่วยกันดับไฟ แต่ควันและเปลวไฟก็เผาทรัพย์สินจนเหลือน้อยนิด ข่าวนี้ดังก้องไปทั้งหมู่บ้าน คำถามง่ายๆ แต่หนักหน่วงปรากฏขึ้นในใจคน ถ้าการให้ต่อเนื่องทำให้ตัวเองลำบาก พวกเขาควรให้ต่อหรือไม่ บางคนเสนอให้ตั้งกฎ บางคนคิดจะเก็บสำรองเพื่อความปลอดภัย แต่ลุงกับป้ากลับนั่งนิ่ง มองไปยังทุ่งกว้างดินที่สกปรกจากไฟ และพูดด้วยน้ำเสียงสงบว่า การให้ไม่ใช่เรื่องของวันนี้ หรือพรุ่งนี้ มันเป็นเรื่องของว่าเราจะยืนร่วมกันอย่างไร การตัดสินใจที่พวกเขาทำไม่ใช่การงดให้ แต่เป็นการเปลี่ยนวิธี แทนที่จะให้ทุกอย่างไปในทันที พวกเขาเริ่มส่งต่อทักษะ การสอนวิธีการเก็บรักษาพืช การใช้วัสดุท้องถิ่นซ่อมบ้าน การรวมกลุ่มคนทำของขายเล็กๆ เพื่อหาเงินสำรอง พวกเขายอมรับว่า การให้ต้องมองทั้งวันนี้และวันหน้า การตัดสินใจนี้ต้องใช้ความอดทนและการเชื่อใจ แต่ในระยะยาวมันเริ่มเห็นผล ผู้ที่เคยรับความช่วยเหลือจากลุงกับป้าจำนวนหนึ่ง ยื่นมือกลับมาอาสามาซ่อมหลังคา ช่วยป้าคัดผัก และสอนเด็กๆวิธีปลูกพืชทนแล้ง แม้จะไม่ง่าย แต่แนวทางใหม่นี้ทำให้การให้ไม่กินทรัพยากรจนหมด แต่เปลี่ยนเป็นเชื้อไฟให้ความสามารถเติบโต
ในฤดูที่สับสนนี้ มีคนหนึ่งที่ไม่ได้คาดว่าจะกลับมาปรากฏ ชายหนุ่มจากหมู่บ้านใกล้เคียง ที่เคยต้องจากบ้านเพราะหนี้สินเมื่อหลายปีก่อน เขาเคยรับความช่วยเหลือจากลุงและป้าช่วงเวลาที่หมดหวัง ปีนี้เขากลับมาพร้อมกับความสามารถใหม่ และความตั้งใจจะตอบแทน เขาไม่กลับมาด้วยถุงเงิน แต่นำความรู้การทำเครื่องมือช่าง แนวคิดการเก็บผลผลิตให้คงทน และความตั้งใจสอนการซ่อมแซมให้ชาวบ้าน ชายหนุ่มคนนั้นเริ่มรวมกลุ่มคนหนุ่มในหมู่บ้านทำโรงตัดฟืนเล็กๆ และสอนการใช้เครื่องมือพื้นฐานให้เด็กๆ ความสามารถเหล่านี้ทำให้หมู่บ้านเริ่มมีอาชีพเสริม การให้ที่เคยเป็นของแค่สองคน เริ่มขยายเป็นของหมู่บ้าน ความสัมพันธ์บางอย่าง เปลี่ยนจากผู้รับผู้ให้เป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมมากขึ้น ผู้คนเริ่มพูดคุย แบ่งปัน และช่วยเหลือกันด้วยความภูมิใจ ไม่ใช่ความหวังเพียงอย่างเดียว คืนหนึ่ง ก่อนจะลากฟืนออกไปชายหนุ่มคนนั้นนั่งลงกับลุงและป้า เขาจับมือทั้งสองแน่น คุณสองคนช่วยผมเมื่อผมไม่มีอะไร ตอนนั้นผมได้เรียนรู้ว่าโลกยังมีความเมตตา ผมสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งหมู่บ้านนี้ คำพูดนั้นไม่เพียงสะเทือนหัวใจ แต่ทำให้ทุกคนรู้ว่าการให้สามารถกลายเป็นวงจรที่ยั่งยืน
เวลาผ่านไป เมล็ดพันธุ์แห่งน้ำใจขยายตัว เหมือนต้นไม้ที่แตกกิ่งก้าน ความคิดเรื่องการสอนและยืนด้วยตนเอง กลายเป็นโครงการหมู่บ้าน มีการจัดอบรมเรื่องการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ การทำปุ๋ยจากเศษพืช และการสร้างธนาคารเมล็ดพืชเล็กๆ ป้ามักจะบอกเด็กๆว่า เมล็ดที่เราปลูกไม่ได้เป็นเพียงข้าว แต่เป็นความหวัง เด็กๆเก็บเมล็ดด้วยความเอาใจใส่ พวกเขาเรียนรู้วิธีเลือกเมล็ดที่แข็งแรง และวิธีดูแลให้เติบโต ทักษะเหล่านี้กลายเป็นมรดกที่ส่งต่อไปยังคนรุ่นต่อไป นอกจากการเกษตร หมู่บ้านยังเริ่มทดลองทำงานฝีมือ ผ้าทอ สบู่สมุนไพร ของที่ระลึกจากวัสดุท้องถิ่น พวกเขานำสินค้าจากหมู่บ้านไปแลกเปลี่ยนกับหมู่บ้านอื่น ในการแลกเปลี่ยนนั้น มีใครบางคนเคยได้รับความช่วยเหลือกลับมาจากที่ไกล เขาเล่าวิธีการตลาดเล็กๆ ที่ช่วยให้สินค้าที่ทำมีมูลค่า ผลจากการเดินทางของเมล็ดพันธุ์นี้ไม่ใช่แค่พืช แต่เป็นทักษะ ความรู้และโอกาส หลายครัวเรือนที่เคยคิดว่าตนจะไม่รอด วันนี้กลับสามารถขายสินค้าเล็กๆ และมีรายได้เสริม ชีวิตเริ่มมีความหวังอีกครั้ง
ปีต่อมา ดอกผลของความพยายามเริ่มปรากฏ ชาวบ้านทำสวนของตัวเองได้ผลผลิตมากกว่าเดิม เพราะการจัดการที่ดีและความรู้ที่ถูกส่งต่อ รายได้รวมของชุมชนเพิ่มขึ้น เด็กๆที่เคยต้องกินไม่พอ กลับมีทุนการศึกษาเล็กๆ ให้ได้เรียนต่อ คืนหนึ่งก่อนเทศกาลเก็บเกี่ยว ชาวบ้านรวมตัวกันที่ลานกลางหมู่บ้าน ทุกคนยืนมองผลงานจากการร่วมแรงร่วมใจ เสียงหัวเราะและดนตรีพื้นบ้านเติมเต็มบรรยากาศ ป้าเอื้อมมือไปจับมือของลุง บนใบหน้าทั้งสองมีรอยยิ้มและหยาดน้ำตาคลอเบาๆ น้ำตาแห่งความโล่งใจและชื่นชม ป้าเดินไปรอบๆ แจกอาหารที่ทำจากผลผลิตของหมู่บ้านให้เพื่อนบ้าน วันนี้เราแบ่งปัน เพราะพรุ่งนี้เราก็ทำงานร่วมกัน เธอกล่าว ภาพในคืนนั้นไม่ใช่เพียงการฉลองผลผลิต แต่เป็นการเฉลิมฉลองให้กับการเลือกที่จะให้ ท่ามกลางไฟฉายและเสียงสนุกสนาน ทุกคนรู้สึกว่าเขาไม่ได้เดินลำพังอีกต่อไป
เทศกาลประจำปีของหมู่บ้านปีนั้นมีความหมายพิเศษ ผู้มาเยือนจากหมู่บ้านใกล้เคียง มาร่วมงานเพื่อเรียนรู้วิธีการจัดการผลผลิตและงานฝีมือ ภายในงานมีการแสดง การแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ และนิทรรศการเล็กๆ ในหัวข้อ การให้ที่ยั่งยืน ในงานนั้นชายหนุ่มที่เคยจากไป กลับมาพร้อมครอบครัว เขาเล่าวิธีที่เขาใช้ทักษะที่ได้เรียนรู้ทำให้ครอบครัวของเขารอดในช่วงยากลำบาก และยกตัวอย่างถึงคนมากมายที่ได้รับประโยชน์จากโครงการของหมู่บ้าน เรื่องราวของการคืนความใจดีที่ได้รับจากโครงการของหมู่บ้านนี้ทำให้ผู้คนซาบซึ้ง น้ำตาแห่งความปลาบปลื้มพรั่งพรู ลุงกับป้ายืนอยู่ข้างเวที เมื่อผู้คนนับสิบขึ้นมาขอบคุณ พวกเขาไม่ได้รับสิ่งตอบแทนทางเงินมากมาย แต่สิ่งที่ได้รับคือความรู้สึกว่า ทุกน้ำใจที่ให้ไปได้ผล มันกลายเป็นคลื่นที่ขยายออกไปไกลกว่าพื้นดินที่พวกเขาเหยียบยืน
เมื่อความมั่งคั่งทางใจ เริ่มกลับสู่รูปธรรมที่เป็นจริง หมู่บ้านได้รับข้อเสนอจากเทศบาล ให้สนับสนุนโครงการขยายตลาดชุมชน แต่การตัดสินใจขึ้นอยู่กับชุมชนทั้งหมด หลายคนอภิปรายถึงความเปลี่ยนแปลง บางคนกลัวการเปลี่ยนแปลงจะนำความโลภเข้ามา แต่ส่วนใหญ่เห็นว่า โอกาสนี้จะช่วยให้หมู่บ้านมั่นคงขึ้น โครงการเริ่มขึ้นโดยคัดเลือกผู้แทนชุมชนทั้งหมด ทุกคนร่วมมือกันออกแบบตลาดที่ยึดหลักความยั่งยืน ให้เกษตรกรขายตรง และมีพื้นที่แบ่งปันความรู้ ป้าดูแลการจัดการผักสลัดชนิดที่ปลูกให้ไม่ทำลายดิน และลุงดูแลการฝึกงานสำหรับคนหนุ่ม ในวันเปิดตลาด ชาวบ้านนั่งมองร้านค้าที่เรียงราย ผลงานที่เคยเป็นเพียงความฝัน กลับกลายเป็นความจริง พวกเขาไม่ร่ำรวยในความหมายของเงินทองที่มากมาย แต่มีความมั่นคงและศักดิ์ศรี ความสามารถในการเลี้ยงตนเองคือของขวัญที่แท้จริง ในตอนท้ายของงานมีการมอบคำขอบคุณให้ลุงกับป้า ผู้คนยืนขึ้นเป็นแถว เพื่อพูดว่า ขอบคุณที่หว่านเมล็ดให้เรา น้ำตาและรอยยิ้มปะปนกัน ความอิ่มเอมแผ่ซ่านทั้งหมู่บ้าน
หลายปีต่อมา หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้มีชีวิตที่สงบมั่นคง บ้านไม้บางหลังถูกปรับปรุงให้แข็งแรงขึ้น เด็กๆ ได้ไปโรงเรียน มีงานฝีมือที่ขายได้ และผู้สูงอายุได้รับการดูแล ชีวิตเรียบง่าย แต่มีความหมาย ลุงกับป้าทั้งสอง นั่งบนชานบ้านในยามเย็น หัวเราะและพูดคุยถึงเรื่องราวเก่าๆ ที่เคยผ่านมา พวกเขาไม่ได้เก็บเงินมากมาย แต่มีสิ่งที่มีค่ากว่า คือ เครือข่ายความสัมพันธ์ที่อุดมไปด้วยหัวใจ ความเคารพ และการช่วยเหลือที่ไม่สิ้นสุด เด็กๆ ที่เคยได้รับผักเมื่อก่อน ตอนนี้กลับมาช่วยป้าแบ่งเมล็ด และสอนเด็กคนใหม่ให้ทำตาม คำว่าร่ำรวยในหมู่บ้านนี้ไม่ได้หมายถึงตู้เงินใหญ่ แต่คือมีบ้านที่อบอุ่น โต๊ะอาหารที่มีพอกิน การรู้ว่าตื่นมาแล้วจะมีคนอยู่เคียงข้างเวลายากลำบาก และความรู้ที่ส่งต่อจากมือหนึ่งไปยังอีกมือหนึ่ง ในค่ำคืนที่เงียบสงบ ดวงดาวส่องประกายเหนือหลังคา ป้าพูดกับลุงเบาๆ ถ้าเราต้องเริ่มจากศูนย์อีกครั้ง เราก็คงทำแบบเดิม ลุงยิ้มแล้วตอบว่า เพราะสิ่งที่เรามอบไปมันกลับมาในรูปแบบที่สวยงามกว่าเงินใดๆ ทั้งสองหันมองไปยังหมู่บ้านที่เติบโตมาจากเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่พวกเขาเคยหว่านไว้ และรู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย ภาพของเด็กๆวิ่งเล่นในทุ่ง เสียงหัวเราะและการทำงานร่วมกัน บ้านที่อุดมไปด้วยหัวใจ ไม่ได้สร้างจากความมั่งคั่งทางวัตถุเท่านั้น แต่สร้างจากการให้อย่างมีสติ การให้ที่สอนให้ผู้อื่นยืนได้ และการเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันอย่างไม่หวังผลตอบแทน